ผมก็ฝากเรียนท่านนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ เป็นโควต้าสสยี่สิบคนครับแต่ละพรรคการเมืองและเป็นโควต้าของสนะครับมาเป็นเลขาของคณะ และเลือกผมเป็นโฆษกกรรมาธิการ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับของเรือนจำนะครับก็ คณะกรรมาธิการสามัญพิจารณาร่างพรบยาเสพติดฉบับพศ ที่ไม่ลงเพราะว่า ต้องผ่านสภาก่อนถึงจะใส่พศได้วันนี้เรามีหน่วยงานนะครับจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและก็ เรือนจำจะมาให้ ข้อมูลท่านว่าวันนี้สถิติการจับกุมในพื้นที่นาทวีผู้ต้องขังที่ไปอยู่ในเรือนจำเท่าไหร่มีปัญหาหลังจากเข้าไปอยู่ในเรือนจำเข้าสู่สภา เมื่อเข้าสู่สภาเสร็จสสทั้งสภายกมือโหวต เกินครึ่งหนึ่ง กฎหมายฉบับนี้ก็จะผ่าน
เรื่องการทำงานต่างๆบางทีอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะเราจะเรียน
แต่ว่าถ้า มีการยกร่างหรือว่า
ท่อมนะคะแต่ว่า ส่วนหนึ่งนะคะเราไม่ได้ นำมาต่อยอดอย่างแผ่หลายนะคะทีนี้ด้วยที่ในทางศูนย์
ได้ตั้งกรรมาธิการมาหนึ่งคณะนะครับในเรื่องของการแก้พรบยาเสพติดโดยเฉพาะของพืชกระท่อมนะครับ
ศูนย์
ท่าน ประธานกรรมาธิการนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้มอบหมายให้กับผมซึ่งถือว่าเป็นโฆษกนะครับให้ลงมารับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนก่อนที่จะนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะปลดล็อกนะครับใบกระท่อมออกจากยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดประกายนะครับในการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเราจะไม่จัดในโรงแรมเราจะไม่จัดในพื้นที่ ที่เป็นทางการนะครับก็เลยใช้พื้นที่บ้านทุ่งแหลผมก็เลยบอกว่าวันนี้ ทุ่งแหลโมเดลในการแก้ปัญหาของใบกระท่อมนะครับอาจจะเป็นจุดแรกที่พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในวันนี้ครับกรรมาธิการก็จะประชุมผมก็จะนำเสนอเข้าสู่กรรมาธิการโดยเฉพาะความคิดเห็นของ ข้าราชการความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนและความคิดเห็นของคนที่ใช้ใบกระท่อมนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับผมมั่นใจนะครับว่ามันจะเป็นการตัดสินใจของกรรมาธิการที่จะนำเสนอเพราะว่าผมเองในฐานะที่เป็นสสด้วยเป็นกรรมาธิการด้วยต้องลุกขึ้นชี้แจงให้กับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนนะครับได้เห็นว่า ความจำเป็นความสำคัญที่จะยกเลิกเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงโดยเฉพาะ
ศูนย์การจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืนนะคะตามมาตรฐานสากลที่ของคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะเรา
ครับ
ปกติเราทำเรื่องยางอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าเราเล็งเห็นแล้วว่าพืชกระท่อมเนี่ยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของป่าไม้อะค่ะ
ครับ
เราก็เลยมาต่อยอดต่อยอดยังไงบ้างก็คือดูในเรื่องของการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องยานะคะแล้วก็เรื่องที่เราจะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพืชกระท่อมตรงนี้ค่ะแล้วก็ทีนี้เนื่องจากว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะคือเราสามารถที่จะทำให้ครบกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะในส่วนของต้นน้ำเนี่ยค่ะเราก็จะพยายามที่จะ เร่งให้บริการว่าเพิ่มพื้นที่การปลูกนะคะอาจจะปลูกนำร่องนะคะในส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ประสานงานไปกับยัง สบตส่วนหนึ่ง
โอกาสนี้ขอเชิญตัวแทนของ เรือนจำนาทวีนะครับเดี๋ยวท่านแนะนำตัวทีมงานด้วย
จนถึงกระทั่ง พิจารณาตัดสินกำหนดโทษนะครับในส่วนของเรือนจำอำเภอนาทวีตอนนี้นะครับก็รับผิดชอบ มีผู้ต้องขังทั้งหญิงชายนะครับรวมทั้งสิ้นก็ประมาณ สองพันหกร้อย คนเศษนะครับตอนนี้ส่วนคดียาเสพติดนะครับ
สถานีตำรวจภูธรนาทวี รับผิดชอบนะครับ ของอำเภอนาทวีเนี่ยเจ็ดตำบลนะครับอีกสามตำบลเองก็ให้สถานีตำรวจ ภูธรนะครับสะท้อนนะครับ เก้าสิบเจ็ดคนแล้วก็ จะเป็น พืชกระท่อมสามสิบเอ็ดรายแล้วก็เป็นน้ำกระท่อมห้าสิบเจ็ดราย
มันก็มีผลดีนะครับไล่คนทำให้บอกผมได้บอกคนเฒ่าคนแก่เนี่ยกินแล้วก็ว่ามีกำลังวังชาในการทำงานสู้แดดนะครับแต่กลัวคนตะกี้แต่ถ้ามาโทษเนี่ย มันก็ไม่ถึงกับมากมาย ประโยชน์น่าจะมีมากกว่าที่ชายพิษแปรแตกต่างไปจากธรรมชาติที่ไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นโทษไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากทางกรรมาธิการโดย
ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าความเห็นส่วนตัวก่อน ก็เห็นด้วยกับท่านสสณัฐนนท์ครับว่า ว่าควรเอาออกจากพรบยาเสพติดครับ
คือโดยปกติเลยถ้าข้อมูลเชิงวิชาการแล้วว่างให้ไปติดยาเสพติดประเภทอื่นมันจะเหลือมจากกระท่อมก่อน ลองแรกบุหรี่ ถ้าเราใช้เกิดประโยชน์นั่นเกิดประโยชน์เลยนี่ เห็นไหมครับปู่ย่าตายายพวกเราคนแต่เล็กเข้าใจทอง ให้เกิดประโยชน์ได้
เรากินแบบแบบสมุนไพรนี่ไม่ใช่เรากินแบบไปทำนี่คุณรอยตาคุณรอยอะไรก็ไม่ใช่
รัฐสภานะครับเปิดเรื่องเล่นว่าเป็นเพื่อแก้ไขพรบนะครับยาเสพติดให้ยกเลิกไปไอ้ตื้อไว้เปิดกระท่อมเราเนี่ยไม่จัดในยาเสพติดประเภทห้า
ไม้นะครับให้ผลกระทง ออกจากยาเสพติดประเภทที่ห้านะครับถ้าพี่น้องเห็นด้วยช่วยยกมือที่ครับ นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับ